วัสดีค่ะ ฉัน ครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมากวนมะม่วงให้เพื่อนชมนะคะ มะม่วงที่เราใช้ในวันนี้ เป็นมะม่วงที่เราได้มาแล้วทานไม่ทันนะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง มะม่วงหัวช้างนะคะลูกนี้หัวช้าง แล้วก็แก้วขมิ้น รวมทั้งมะม่วงที่สุกงอมเนี่ยหวานเกินเขาก็จะไม่อร่อย เราจะเพิ่มด้วยมะม่วงดิบหนึ่งลูก เป็นมะม่วงมันเมืองย่า แต่เปรี้ยวอยู่นะคะ เราจะปอกมะม่วงก่อนเลยนะคะ มะม่วงที่สำหรับกวนเนี่ยเพื่อนต้องปอกลึกๆหมายความว่าเราจะไม่ให้เปลือกเขาเหลือเลยนะคะ ปอกลึกๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเปลือกยังเหลือติดอยู่บ้างเนี่ย จะไม่สวย จะดำยางของเขานะคะ ปอกลึกๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ปอกจนเสร็จแล้วไปล้างน้ำหนึ่งครั้งแล้วก็มาหั่นนะคะ เราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมล้างน้ำมาแล้วเนี่ย ถ้าเรามีเครื่องปั่น เราอาจจะฝานชิ้นโตเราปั่นก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีสับแบบนี้เลยค่ะ ฝาน พอไปกวนเขาก็จะเละเองนะคะ แต่นะคะ อาจจะช้า เราใช้นี่เลยค่ะ เครื่องขูดนะคะ ขูดแบบนี้เลยค่ะเพื่อน เราจะได้แต่เนื้อเขาออกมานะคะ เดี๋ยวทำจะเสร็จแล้วเราไปกวนกันค่ะ เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาออกจากเม็ด เดี๋ยวเราไปกวนกันเลยค่ะ เรามาเทเลยนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือเท่านั้นค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอ ไม่ให้เค็ม เขามีรสเปรี้ยว หวาน เค็มปลาแรมปลาแรมเราจะกวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45 นาทีนะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขายุบลงไป กวนให้เหนียวเลยค่ะนะคะ ใช้เวลากวนประมาณ 4-5 นาทีนะคะ กวนมะม่วงก็ยากตรงนี้ค่ะ ตรงที่เขาเดือดแล้วก็กระเด็นนะคะ นี่ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วก็รอให้เย็นนะคะ ปิดไฟรอเย็นแล้วก็ค่อยตากได้ ส่วนใหญ่เราก็จะพักไว้1คืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตากกัน ใส่คอนโดตากแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ มะม่วงกวนของเรา ทำแบบโบราณค่ะ ไม่ต้องพิถีพิถันมาก ใส่ถาด ใส่ใบตองได้เลย มะม่วงกวนโบราณของเรานะคะ ใช้มะม่วงหลากหลายชนิดที่มีตามบ้านเนี่ย นะคะ เราใช้ทั้งหัวช้างทั้งแก้วขมิ้น แล้วก็น้ำดอกไม้ นะคะ แล้วก็เอามะม่วงดิบๆปนเข้าไปด้วย จะเห็นว่าจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่นะคะ เพราะมะม่วงดิบเนี่ย เราไม่ได้ปั่น นะคะ เราใช้วิธีการที่ สับสับสับกวนเลยนะคะ ทีนี้การที่เราจะมาลอกออกจากถาดหรือภาชนะเนี่ย เราต้องพักไว้อย่างน้อย1คืน นะคะ เพราะว่าให้ตัวเนื้อมะม่วงเนี่ยเขา คืนตัวให้นิ่มนะคะ เพราะว่าตากมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะแข็งมากเลย ลอกอาจจะขาด ทีนี้วิธีการลอกนะคะ เราจะลอกทีละส่วน นะคะ ลอกทีละส่วนแล้วก็มาแบ่งเลยค่ะ นะคะ แบ่งกี่ส่วนก็ตามเลยค่ะ ลอกทีละส่วน อันนี้เราแบ่งเป็น4ส่วนนะถาดนี้ แต่บางท่านอาจจะใช้วิธีการใช้พิมพ์ก็ได้ค่ะ พิมพ์อะไรก็ได้กลมๆนะคะ วางเป็นแผ่นกลมๆแต่ของเรานี้ ใช้นี่เลยค่ะ ใช้ถาดเลยง่ายดี หลังจากนั้นก็แซะนะคะ แซะรอบๆเลย แซะรอบๆจะได้ลอกง่ายๆเราตัดแซะเสร็จแล้วเราก็มาลอกเลยค่ะ นะคะ ค่อยๆดึงลอกมา ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ขาดนะคะ ผ่านการพักไว้1คืนเนี่ยไม่ขาดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนใหญ่ก็แห้งอีกนะคะ อาจจะกลับด้าน แล้วไปไต่สักครึ่งแดดก็ได้ นี่เราแซะแล้วนะคะ กลับด้านไปตากอีกสัก2ชั่วโมงนะคะ อย่าตากนานนะ ตากนานแล้วเนี่ยเขาแข็งไม่อร่อยค่ะ ตอนนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ แต่เราอยากจะเก็บนานๆก็ตากแห้งๆนิดนึง นะคะ เป็นวันว่าเสร็จนะคะ แค่นี้ ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้แห้งก็ไปตากเพิ่ม ถ้าชอบแบบนี้นะคะ นิ่มๆก็ ทานได้เลยค่ะ เก็บ นะคะ เก็บใส่ภาชนะไว้ทานได้นานๆได้เลยนะคะ เพื่อนๆชมคลิป กวนมะม่วงแบบโบราณของเรา ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับ การแปรรูปผลไม้ประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ